เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราอยากจะดูดีขึ้นหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องเริ่มต้นก่อนเลยก็คือ เปลี่ยนแปลงนะอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยนะคะ เปลี่ยนแปลง ถ้าเรายังทำอะไรเดิมๆอยู่ แน่นอนว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเท่ากับแบบเดิม จะเริ่มรู้สึกถึง ความเคยชิน มันดูน่าเบื่อ มันดูแบบไม่ตื่นเต้นแล้วนะคะ เหมือนกันกับตัวเรานะ ความสวยของเราก็เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะ เปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆ ที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ สร้างสิ่งใหม่ๆนะคะ จากเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันของเรานะ อย่างเช่น ไปตัดผมหรือเปลี่ยนแปลงทรงผม ลองเปลี่ยนเป็นม้วนผม เห็นไหมลองเปลี่ยนแนวแสกผมของคุณดูเป็นแบบแสกข้างแบบนี้ หรือแม้แต่การเพิ่มลิปสติกอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมว่าเวลาที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คุณเองจะกลายเป็นคนใหม่ คุณเองจะกลายเป็นคนที่สร้างผลลัพธ์ใหม่ให้กับตัวเองได้ จากการเริ่มต้นสิ่งเล็กๆที่เราสามารถทำได้เลยทันทีนะคะ